อะไรก่อน เมื่อกี้ผู้ใดหลุดเอ่ยหลุดเหรอ
คุณยุบหลุด
อ๋อ
ทำไมอะ
นี่หนาวหนาวจนเน็ตแข็งเลยอะ
ไม่ถึง
ขนาด <laughs> ขนาดเน็ตยังทนความหนาวไม่ไหวเลยอะ ถ้าก็อยู่ต่างประเทศนี้หวั่นใจต้องหาสักสิบคนแล้วแหละมันหนาว
เอ้ย เพราะคนเพราะเพราะคนใจกว้าง
เฮ้ยเม็ด ไอ้ยา
<chuckles>
แกเราหนาวได้ไหม
ไอ้
ไม่ได้
<laughs>
ก็หนาวดิ
ต้องมีคนกอดเยอะๆเออ
ไอ้ยา งานนิดเดียวถ้าอยากมีคนกอดเยอะๆไปนี่เลย
ยังไงครับ
ไปที่ทำการชูวิทย์เลยครับ
อืม
อืม
แล้วบอกว่าขอหม้อสุกี้หนึ่งหม้อ
หม้อเล็กหม้อใหญ่
<laughs> เอาแบบสองน้ำซุปเลยนะ
<chuckles>
ขึ้นมาขึ้นมาวันไหนนะไปแนนซี่
<laughs> บอกขอหม้อแบบสองน้ำซุปครับ
ไปแนนซี่ไหมล่ะปุ๊
เออแนนซี่เท่าไหร่ได้เม็ด
แถวไหนนะ
เดอะแบงก์เดอะแบงก์
หลายตังค์อะผมว่าแนนซี่เนี่ย
เดอะแบงก์วัด
คืออะไรอะ
<chuckles>
มึงให้กูไปธนาคารเลยเหรอ
อืม
มึงลอง search ดูอะธนาคารของแท้
เดอะแบงค์ ไม่ตามช่องไอ้นั้นอยู่ไหมที่ไอ้อ้วนๆอะที่ว่ามัน มันชอบพาไปเนี่ยไปแบบพวกอ่างอะไรเนี่ย เคยดูไหม โอเคน่าจะไม่เคยดู
<chuckles> เม็ดบอกมอสพูดไร
เน็ตไม่เข้าใจ
ยูโทเปีย
ไม่เบ
อุ้ยยูโทเปียพระรามเก้า
เหรอ
<chuckles>
แต่แสดงว่าเคยไปเลย เคยไปอาบน้ำที่นั่นมา
ไม่ผมดู YouTube ผมดู YouTube
นั่งรถเมล์ผ่านครับ
อืม ไปอาบน้ำมาใช่ไหมล่ะ
ไม่ไปเซเว่นเซเว่นมันติดกับยูโทเปีย
ไม่มีนะตรงนั้นอ่ะ
จะทำอะไรรู้ได้ไงไปทำงานมาเหรอ
อืม ตรงนั้นไม่มีเซเว่นนะฮัลโหล
ที่ทำงานเก่าสามนะยูโทเปีย
โล
อุ๊ย
โลตัสเล็กเป็นโลตัสเล็กหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่ตอนคุณสามอยู่เซเว่นมันยังไม่ขึ้นไหมอะ
เออ
ลาออกว่าปีที่แล้วอ่ะนะ ยูโทเปีย
ผู้ถามผู้ถามเคยเป็นแม่บ้านที่นั่นเหรอ
ไม่ถูกเป็นพนักงานเลย
เหรอ
จริง
เป็นไงบ้าง รีวิวหน่อยครับ
โอ้มืดอยู่นะ
ว้าว
ลุงโลดเลยตอนนั้น
เจอ เจอเม็ดบ้างไหมครับ?
เจอดิ ไม่เจอได้ไงเม็ดเขารับอยู่ด้านหน้า
อาจจะเจอแต่ไม่รู้จักกัน
อุ๊ย
หลอมๆเลย ตั้งๆหน่อยวะ
โอ้โฮ แล้วกูต้องมาถอนหญ้า แล้วไม่มีที่ให้กูถอนหญ้าสักอันหนึ่ง
ใช่รวมคู่เลย
ขอขึ้นมาข้างบน รู้สึกว่าเหม็นตัว
ใช่
เมื่อกี้ไปลำแสงอะไม่มีที่ให้กูลำแสงเลย
ขึ้นกี่โมงไงได้ขึ้นอ่ะ จะได้กดเพลงนี่
ตอนนี้ประเทศจีนได้ยึดหุบเขาแปะก๊วยไปแล้วนะฮะ
<chuckles>
<laughs>
ไม่มีที่ให้กูลงเลย <chuckles>
โอ้โห เช่าหนีมาทั้งนั้นเลย
นะ
อ๋อตอนตอนไปลงจตุรัสกับแม็กกี้อะไอ้ตัวนั้นมันพิมพ์ว่า Can I join to the party ปรับแม็กกี้ทุบ
ผมยิงสไนที่เละมากเลย
Can I join the party นั่นแหละคำตอบ
คาที่เลย
คุกเลย
โอ้ครับไม่ได้เก็บฟอนต์เลยครับ
โอ้โห
กูเหรอ
ใช่เขาจุดพลุตรงนี้เห็นป่าวะ
กูพัทยาดัง
มา มากับพี่ยุบนี่คือแบบเป็น
อุ๊ย
The Flash เลยว่ะ
เดี๋ยวนะ นี่อัดคลิปอยู่นี่หว่า กูพูดอะไรเนี่ย
เออ
โทษครับ
ร้อยสาม
เรียบร้อยตีเลย
อัดคลิปอยู่เหรอ
อืม
อ๋อนี่อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ วันนี้บอกรักแอดมินนะครับนี่
ผมว่าเชอรี่เขาก็โอเคอะครับ ดีมากเลย
<laughs>
ระบบอะไรคือแบบวางรากฐานไว้ดีมาก น่าจะเล่นยาวๆอะครับ <laughs> เชอรี่บอกมึงไปคนแรกเลยตอนแหล
ไม่ มึงหัวเราะธุรกิจจังวะ
การเดียนไม่ต้องแล้วมั้ง ไม่ได้เก็บ bubble นะ
<chuckles>
โหลครับการเดียนอยากเก็บ bubble ครับ
เออ เฮ้ย มากับพี่ยุบอย่างกับ The Flash อืม
อยากไปบรรทัดทอง
หืม
ตัวขด
ลูกกิ้งอะไรอ่ะ
ตัวคนเลย
ตัวขด
คนมาพูดไป
เอาลงมาแล้วเอาใช้ไปแล้ว
ตัวไหนถึกสุด ตัว
ไม่ใช่ตัว
ตัวนี้หรือเปล่า
ตัวเกาะตัวเกาะ
เออ
ทำไมอ่ะ อะไร หกจุดเก้าเจ็ดโลอ่ะมันแค่จับไว้หรอกเจ็ดโลที่จริงอ่ะ อืมไอ้พวกแม่มึงได้กี่โล
ไม่ได้ช่างเลยว่ะ
เนี่ยกูล่อไปเจ็ดแล้วใกล้แล้วใกล้จะเป็นโรคอ้วนนะ
โอ้ยโหดเกิน พี่จอนต้องปั้นพระอีกตัวนะไว้ผัดกันเล่น
นี่
อืม จริงหรือเปล่า
ถ้าไปฝั่งนู้นจะตายไหม มันหลบได้ไหมอ๋อโคเลน
อะไร กินอะไร
สะกิดมาหน่อยครับ
กินได้ทำไมกินไม่ได้อะ
เดี๋ยวดึง
พอมาบริจาคน้ำท่วม เพราะงั้นกินตอนน้ำท่วมตอนนี้ยังไม่ท่วมค่อยกิน โอเค
จะมาไหมเนี่ย
ไม่มาเหรอ
มาแล้วมาแล้ว
ชิบหายแล้ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
พิษพิษพิษ
เอาไปแช่ตู้เย็นด้วยอ้วน
อุ้ยอ้วน
อืม
ยังไม่ได้ฟอนเลยครับ ได้แล้วแหละ
ต่อฮะ ทุบฮะ
โป๊ะ
ขึ้นต่อฮะ พี่ยิบว่าปิดไหม สองหลอดนี้คิดว่าปิดหมดไหม
หมด
พิษพิษ
ลองดูไหม
วางไว้ ตั้งหุ่นไล่มาไว้อะตั้งหุ่นดำไว้อะ
เดี๋ยว เอาเลยนะ อ๋อไปไหนวะ
ก่อน เดี๋ยวลูกให้มันขึ้นมาก่อน
อ๋อ
หลังสตอมอะ
ได้ น่าจะปิดได้นะ อะไร
เนี่ยหลังมันสตอมเนี่ยคุยได้เลย
นั่นเปล่าอะไรไม่อร่อยอ้วน
สตอมเตรียมง้างเลย
ก็ไปตากแดดแม่ ไม่รอเลย
เอาเลย
เอาเลยไหม เจาะ
เอาละครับ
จัดเลยฮะ คิดว่าตายไหม
ตบ
ชิบหายแล้ว
ไหน
ปิด
ตีหุ่นต่อได้นะตีหุ่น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  หุ่นหาย
เฮ้ยเดี๋ยวนะทันทันทันผมทีนึงทัน เย็ดเย็ด
กูไม่มาตีถูก
จบแล้วปุ๊ว่าวไว้รอบหนึ่ง ไป อ๋อมันตีหุ่นได้เหรอ
ใช่
โอเค
สี่หมื่นหกแล้วปุ๊
จบไปเดี๋ยวปาไปลงเลส เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นชาวล็อกวะ นี่ชาวล็อก <laughs> เรียบร้อยไข่แตกแน่ๆมังกรตัวนี้
อุ้ย
เลย โอ้ยถ้ามันมีพี่ยุบนะที่เอมี่มีหนาว
อืม
มาครับ
อ้าวอะไรวะ
เอา
อ้าวเมื่อกี้มัน มันบินกี่รอบวะ
ลงฮะ ยิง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 อันนี้ยิง
คุณหนีก็เลย
น้ำแข็งครับ รวม
โศก
ลงยัง
อ้าว
อ้าว
มันไม่ได้โศกเมื่อกี้ <laughs> ไปแล้ว คุณอยู่ไปแล้ว
เฮ้ย มันยังบินอยู่
มังกรลงมังกรลง
จบ
ลมห่างลมห่าง
ลงสักที
หันไปหนุ่ม
ดึงนะครับ
มา
อืมอืมอืม
องค์ไข่นี่แหละ
โชบครับ
ถ้าไปยุบบัฟผมอย่าตีสองทีใช่ไหม อืมนี่จริงตีที่ไข่อะเนี่ย
มันจุกว่ะ
เออผมผมคิดว่าตีที่ไข่บางที่ล้มหรือผมคิดไปเองวะ เดี๋ยวรอผมตีที่ไข่อีกรอบหนึง
รู้สึกมันตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย
อืมโอเคไข่ไม่แตก
<chuckles>
โดนอยู่ดีวะ มันยังไงวะ แป๊บนึงนะฮะ เฮ้ยโอ้โหโดนจิก
อืมนี่ตีที่ไข่นี่
ต้องรอไข่มันจ้องก่อนหรือเปล่า
จริงนี่เอานี่จริงๆเลยนะตีที่ไข่เลยนะ
<laughs> ต้องรอไข่มันจ้องก่อนที
หนาวไข้โคตร
อุ๊ย
เฮ้ย
คนนี้เขาพูดไม่เยอะแต่พูดแต่ละที
ดึงแล้วแต่มันไม่ยอมหันมา
แน่น ๆ เลยคนนี้
ใช่ตอนนี้มันเลี่ยมทอง
เอา ยิงกูเลยอ่ะ
ต่อไปไม่ต้องแขวนแล้วสาลิกงสาลิกาแขวนเม็ดนี่แหละ
บินครับ โฉบ
เม็ดส่งรูปมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมเอาไม้คอ
<laughs>
บินครับ
จริงเหรอ
แปดหลอดแล้วระวังนะแจกอันเนี้ยใช่ปะมันไม่ได้วิน
โอ้ย
โอ๊ย ไม่มีที่ให้ผมเลยครับ
วิ่งมาใต้มังกรก็ได้ถ้ามันแจก
ที่เสาล้างปะมันต้องล้มดอกนี้เห็นไหมนี่ไข่จริง
โอ้
เห็นว่าคุณมิกล่อที่ไข่ไปเลยครับ
ตัวเมียเปล่า
ที่ไข่หรือเปล่าอ๋อมันกลับมาแล้วเฮ้ยอะไรวะอะไรเนี่ย
ว่ามันครับเรื่อย
อะไรวัน
ๆซื้อไหน
โอ้หนืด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 มาก
ซ้ายครับซ้ายซ้ายซ้าย
ทางที่ดีคือทางตรง
เดินขวาครับขวา
โอ้อะไรนี่ติดง่ามเล็บระวังเป่า
ดูว่ามันมีเปล่า
ทิพหายแล้วอะไรเนี่ย
แจกป่ะ
แจก
แจกจ้ะ
ใครอยู่แถวนี้เนี่ยแจกฟอส
เป่าหรือเปล่ายัง
เป่าข้างเป่าข้าง
อ่าผ่านมาละ
มา นี่เลย ไข่หรือเปล่า
ลง
อะไรต่อ
เฮ้ย โรเทตเหรอ
ไม่ใช่โฉบ
มันรู้ผิดจ้า
เอ้าโรดี้เหรอ
เฮ้ย เฮีย เฮีย ดีนะวิ่งทัน
อืม
อืม
เอ้าผมไม่มีฮิว
อีกทีนึงยกอีกทีนึง
ผมแข่งครับหน้ามังกร ตายนะ
อืม
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย ปวดท้องอะไรเนี่ย
ตัวไอ้
มีใครหลุดอีกไหม
อืมโอเคนะฮะกินข้าวแล้ว
เฮ้ยตัวผมกระตุกมันเจ็บท้องมาก
เฮ้ยบุญทุบไข่จริง
อืม
ผมว่า อันนี้มุ confirm ที่พูดสิบหกนาทีว่ะ
สิบเจ็ดเหรอ
อืม
เจ็ดอ่ะ
เดี๋ยว